ไอ้นั่นเอาเลขมันบ่ทันมีได้อยู่
ออกตอนเย็น
ครับแม่เสื้อเย็บ ตัวเท่าไหร่แม่เย็บ
อ่าแม่รับเหมากับทางร้าน
รับเหมากับทางร้านนะครับ
อ่าทางร้านเหมามาเลย
อืม
อันนี้คือปักซื้อที่นี่ปักให้ฟรี
เย็บ <coughs> ประมาณกี่ตัวแล้วแม่
อ๋อ หกเจ็ดสิบตัวแล้วค่ะ
หกเจ็ดสิบตัวนะครับ
ค่ะ
ครับแม่ราคาเสื้อผ้าเท่าไหร่ครับ
ก็ชุดหนึ่งสามร้อยกว่าบาทประถม ชุดอนุบาลก็สามร้อย
เสื้อสามร้อยนะครับ
ไม่เป็นชุดค่ะ
เป็นชุดรวมเลยครับ
ค่ะค่ะเป็นรวมแต่ตาธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตาสมอ
อืม ราคาขึ้นหรือราคาลงไหมแม่
ขึ้นนิดหน่อย
ขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มีอะไรอีกไหม
ขายขายดีไหมแม่ช่วงนี้
ขายดีอยู่ปีนี้ขายดี
ครับผม
ค่ะ
สำหรับสถานธนานุบาลนะครับเทศบาลเมืองยโสธรนะครับก็จะมีการช่วยเหลือนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็การช่วยเหลือสำหรับผู้ปกครองที่กำลังจะเปิดเทอมนะครับที่จะเอาสินทรัพย์ มาจำนำที่เทศบาลเมืองยโสธรนะครับก็จะมี การลดดอกเบี้ยนะครับการลดดอกเบี้ยระหว่างเงินต้นนะครับถ้าเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับก็จะลดดอกเบี้ยจาก ร้อยละห้าสิบก็จะเหลือยี่สิบห้าสตางค์นะครับส่วนถ้าการกู้ยืม ห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็จะมี ดอกเบี้ยหนึ่งบาทนะครับสำหรับ เงินนะครับเงินสำรองที่ว่าเทศบาลสถานธนานุบาลได้สำรองไว้นะครับก็จะมีเงินสำรอง โอ ดี จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับที่สามารถเตรียมให้ทางผู้ปกครองที่กำลังลูกเต้ากำลังจะเปิดเทอมนะครับที่จะถึงนี้นะครับผมครับ